โนเลและสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านเลย
เอดูโรไปแล้วครับเอดูโร แวบเอาไงแวบ ไปดูแวบเช็คแวบตอนนี้หมดแรงแล้วไปตกปลาให้ปลาตีผมมาคนละตัวเลยตัวละ3 โลกว่า โอ้โหอย่างสวยงามน่ามาจนได้ แวบมาแล้ว
เป็นวรวิทย์ทองบ่อครับ BMY บ้านแม่ยาย่ามาทำได้ดีในรุ่นนี้ครับแต่ดูโลโอเพ่นเปิดฉากปลดโหช็อตเข้าไปก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่ามีริบแบนไหมที่สองเป็นช่างมอสเขาคิดจะโกรธที่สามก็จะมีโดนโชที่สี่อัพธนาวุฒิ
ช่างมอส
ที่ห้าวิทยารับจากโรงเรียนโยธยาทศพล โต
ชี้ลงอ่ะ ยังเหมือนเดิมครับวันนี้ครับสายของเขาเลยครับรุ่นของเขาเลยทีเดียว แหมนักแข่งแต่ละคนนั้นไม่มีเบาเลยนี่ครับทีนี้เอนดูโรรถเข้าป่านะเนี่ย
ไหลเรือกันเรื่องใดแล้วมาจากอันดับเท่าไหร่เปิดจอทีวีให้ดูหน่อยตอนนี้ตาทิพย์ตาเหี่ยวตาบอดมองไม่เห็นแล้วพังไปแล้วมั้งโยนทิ้งไป ที่หนึ่งครับ BMY บ้านแม่ยาย่าจากพัทยาชลบุรีมากันแล้วอันดับที่สองช่างมอสเขาคิดกระโดดที่สามมือหนึ่งสุวรรณโชติครับช่างครับที่สี่ธัญพงศ์สุขเจริญที่ห้าอัพธนาทิพย์อันดับที่หก โอ้ตะพลโส ปู รู้เรื่อง
นายตำรวจเราไปอยู่โน้น ฝั่งกันโน้นเลย ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมครับ ยังโอ้โห ครับ
ใจกันเต็มที่เลยทีเดียว
บังลงมือต่ำกว่าโดวิดครับนำรถเข้าเกตซ้ายครับบังลงมือต่ำกว่าโดวิด เอารถเข้าเกตซ้ายครับ เล่นแต่ใจคุ้มเตาฟันไป 5,000
โอ้รุ่นนี้ความเร็วมหาศาลเลย จริงๆครับกับประเภท Enduro Open ไม่ได้จำกัดการ modify ด้วยมีอะไรใส่เข้าไปมีอะไรใส่เข้าไป BMY มันเป็นยาย่าขึ้นก่อนยุ่งแล้วจะพอแล้วยุ่งแล้ว
เอา ลุกแล้ว โอ้ โดนเรียบร้อย
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว